รีวิวของรางวัลผลิตภัณฑ์อาหารเสริม B พัท B พัทนะคะมิติใหม่แห่งอาหารผิว ชะลอวัยนะ แพ็คมาอย่างดีมากเลยนะคะนี่ เป็นเม็ดแคปซูลอย่างนี้นะกินง่ายนะคะแล้วก็แกะตรงนี้ กิน ขอบคุณของรางวัลจากรายการเที่ยวไปกับเราเมาส์ไปกับเธอนะคะมีทั้งพากินพาเที่ยวเลยนะไปติดตามดูกันได้เลยนะคะ อาหารเสริมย้อนวัย สรรพคุณเยอะแยะเลย ติดตามชมรายการกันนะคะของคุณบีวลิพานะวัยรุ่น90รู้จักกันดีนะคะ